ชมค่ะมาดามสุว่าฮอตแล้วนะคะ ยังต้องยอมแพ้ให้กับสาวฮอตคนนี้ค่ะ อั้มพัชราภานั่นเองนะคะฮอตซะจนหิมะแทบจะละลายเลยค่ะ
มาแล้วค่ะมาดามสุคนสวยกลับมาเรียกรอยยิ้มและกระชากเรตติ้งจากคุณหนุ่มๆเช่นเคยแหมจะไม่ให้มาดามพูดอย่างนั้นได้ยังไงก็ภาพที่มาดามจะนำมาให้เห็นนั้นเป็นช็อตเด็ดในการถ่ายแบบนิตยสารแฟสของเซ็กซี่ตัวแม่อั้มพัชราภาที่เอาความฮอตร้อนแรงของตนเองมาสู้สุดใจท่ามกลางหิมะและความหนาวติดลบในเวอร์ชันชุดชั้นในบางเฉียบสุดหวิว เออแต่ดูจากท่าทางของสาวอ้ำที่ชัดหน้าท้าลมหนาวได้มั่นขนาดนี้แล้วมาดามต้องขอปรบมือดังๆให้กับความฮอตของชีที่มาแรงแซงทางโค้งแม้แต่หิมะที่ซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นยังต้องยอมสยบค่ะ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกวันนี้
นี่ถ่ายแฟชั่นค่ะหนาวมากนี่ปากสั่นมากปากสั่นสั่น
สั่นมากเลย
หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง
โถโถโถมาดามก็นึกว่าจะแน่นึกว่าจะเก่งกล้าท้าลมหนาวไหวในที่สุดก็มีผู้ที่สยบความร้อนแรงของสาวอ้ำพัชราภาได้แล้ว เอาเป็นว่าถ้า Fast Magazine อยากได้ชะนีสวยเซ็กซี่และทรหดไปถ่ายแบบเนี่ยสามารถติดต่อมาดามได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นในหิมะทะเลทรายหรือสนามรบมาดามก็พร้อมโพสท่าค่ะ
หมด